เอายังแรงเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ โอ้ย สวัสดีนะครับ เช็คมาเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยเลย
<laughs>
รีบพรุ่งนี้จะไปประชุมต่ออีกแล้ว
จะทำไหมตาไม่ทำแล้วใช่ไหม
ทำอะไรทำเครื่อง
ไม่ทำสีใช่ไหม
ก็ มันต้องทำเครื่องก่อนนะ
อ๋อต้องทำเครื่องก่อนแต่ว่าจะทำอยู่ใช่ไหมเครื่องเนี่ย
ก็คงอีก หลายหลายวันอยู่
อีกหลายปี <laughs> ออกงานแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันโอ้เป็นปีเลยนะครับ นี่ เวท โอ้เวทหมด เดี๋ยวเอาตุ๊กตาลุงไปให้ลุงเอาป่ะตาตุ๊กตาลุงไหม
ไหนนะ
เดี๋ยวจะเอาตุ๊กตาลุงจะเอาลุงตู่หรือลุงป้อม ฮะ
<laughs> มีลุงตู่ด้วยนะ
เอาลุงตู่หรือลุงป้อม
ลุงตู่ก็ได้
เอาลุงตู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ตานะครับสักตัว อันนี้คือขวัญใจมหาชนนะครับ <laughs> ไปดูว่าลุงจะสู้งานไหวหรือเปล่านะครับวันนี้ น้ำมันเครื่อง เติมตลอด เวทก็หมด เราคอยดูด้วยกันนะครับ เอ้ย โอ้วันนี้ลุงจะมาดันดินลงคลองนะครับท่านผู้ชม นึกว่าแต่จะมาไถ หาดูก่อนว่าแกจะดันไหวหรือเปล่านะครับ กับฟอร์ดคุณปู่แมทแม็ก ไม่ได้เจอกันค่อนข้างเอ้ยคนไม่ได้เจอกันโอ้ร่วมปีเลยนะครับ ตั้งแต่รถโครงการมานี่ โอ้ชาวบ้านที่อาชีพรับจ้างก็ ค่อนข้าง ไม่ค่อยมีงานนะครับ เอายังแรงเหมือนเดิมนะครับ ถึงเครื่องจะรวม คานจะหลวม หลวมทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าใจของคุณปู่นั้นแน่นปึ๊กเลยนะครับโอ้โห สุดยอด <laughs> เอา ไอ้ โอ้ย รับงานชั่วโมงนะครับผม ชั่วโมงนี้ก็น่าจะ600หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมก็ลืมละ แต่ว่าเรื่องการทำงานผมบอกเลยนะว่าฝีมือสุดๆนะครับ ประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า โอ้ไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับ คันแรกของหมู่บ้านนะครับสำหรับคันนี้ เอา โอ้ดูแกดันดินนะครับ โอ้ย ไป โอ้ผมเลยชอบเสียงมาก เสียงยังรอ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ก้ม โต้ตอนถอยอย่างจวดเลยนะครับ ถอยเร็วมาก แต่ว่าตอนดันก็อาจจะต้องออกแรงหน่อยนะครับ ไอ ไปไปไป โอ้โห นี่นะครับดูตาอุ้มดินนะครับ ก้ม ต้องคอยดูตอนแกเสร็จงานนะครับผมบอกเลยว่าแกทำงานฝีมือมากนะครับตาเดช ทำแบบโอ้โหเจ้าของ คนที่จ้างงานนี่คือว่าพอใจสุดๆนะครับ เอา เอ้ย ใจอย่าขาดก่อนนะลุง ต้องเอามาดันไว้เยอะๆก่อน แล้วก็อุ้มไปทีเดียวนะครับ โอ้ยจะตกแล้ว เอ้ย ฟอร์ดเป็นรถที่ทนมากนะครับ ทนสุดๆเลยแหละผมขอบอก เอ้ยควันไหล ควันไหลแล้ว ไอ้ คุ้มค่ากับควันไหลนะเพราะว่าไหลแต่ละทีดูแกอุ้มดินมาก็เยอะนะครับ เอ้ย ไปไปบอม โอ้ <laughs> ขึ้นไหวหรือเปล่าเอา คุ้มค่ามาก อืม อืม เจอกันในปีนี้ยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โอ้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่2เส้นเลยหรือเปล่า น่าจะเปลี่ยนใหม่ซ้ายขวาเลยนะครับ เวทหมด ใบดันเหมือนเดิม มา เอ้ย เอ้ย โอ้ไหวหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วโอ้โล้นกล่องมาเลยนะครับ โล้นใบมีดมาเลยนะสำหรับดินนะครับ เอา ไปบอม เกือบจะเต็มคลองแล้ว <laughs> ดูช็อตนี้ก่อน มาเลยมาเลย โอ้ย เอา <laughs> ดูควันนะครับดูควัน สังเกตที่ควันนะ <laughs> เป็นร่มอย่างดีนะครับผม <laughs> อืม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยววิดีโอคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ